Yeah, D R E W S E L S. Thank you very much.
เพลงนี้ชื่ออ่าลานางเอ๋ยครับ
Bye.
เอาไปยี่สิบครับเพลงนี้มันบ่แม่ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมาให้นะครับผม เดี๋ยวพันดวงละ เดี๋ยวสิโอนยี่สิบค่ะชอบมากกว่านะอืมใช่เหรอ จบแล้วพะนะ เครื่องเพลง จบศิรสิทธิ์คือเครื่องเพลง เต็มเพลงมันได้ร้องน้อย จากสองพันเหลือยี่สิบค่ะชอบมากพันเอาเอา โอ้ แก้ว ใครรู้เลยจะรู้ว่าความรัก แม้รักเธอตั้งคนไม่รู้จัก แต่ปักใจเพียงครั้งเดียวจิตในใจชั่วกาล อย่าฟังอีหลาเอ้ยเดี๋ยวขอลบสิ่งของเราโอ้บ่ไหวบ่ไหวครับบ่ไหวบ่ไหว อย่าลบไหลเด้อเบิ่งบอลก่อนพันเอากระเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งติล่ะครับ เอาขอบคุณนะครับดาวหนึ่งพันห้าร้อยดวงแล้ว อินกับเพลงว่าก็บ่ สบายดีล่ะเคทักทายไม่ดูดเลยสบายดีครับ คนละครึ่งโครงการเพลงละครึ่งครับผม บ่ต้องจบด็อกเตอร์ก็ฮู้ว่าเธอ ได้อะไรกินแลง เมื่อกี้ไป ตันตัดแว่นมาครับ ไปตัดแว่นมาก็เลยแวะกินอยู่บิ๊กซี่แล้วน้อย กะบ่นิดละก็กิน แจ่วฮ้อนครับ มันเป็นแจ่วฮ้อนแบบถ้วยอ่ะ แล้วก็ข้าวหมูกรอบ สองอย่าง ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงครับผม คิดฮอดข่อยบ่ฮือ เอฟ ซี จากสปปลาวขอบคุณครับผม โอ้ส้มใช่ปะ โอ้บ่แม่นส้มสดแถวนาไหม เห็นฮอดขี้แมงวันพอดีนี่ เห็นฮอดสิว อาบน้ำเลยทาน
ความรักจากแม่บ่ได้แค่ผู้สาวยุคใหม่
โยโยโยเฮ้
เนี่ยของ
เห็นบ่ความรักจากเมียบ่หยังก็
บ่ได้แค่ผู้สาวยุค
บ่ได้แค่ผู้สาวยุคใหม่
มันเต้นท่านี่เด้เนี่ยเนี่ยท่านี่เด้
เอากันยังมายังมาฝากฝากผมกับเจนะครับ ฝากไปนะครับถึงอ่าใครที่อ่าสาวๆคนไหนที่จะเข้ามานะครับ ผมฝากไปถึงนะครับ ผมถ้า อ่าถ้าสิเขาหวังถ้าสิหวังแค่มารอนะครับ ผมให้เฝ้าไปครับ เฝ้าไปปิดไฟสมัยทายัง โยโย่สิมาโยโย่ยัง คนดื้อกับปิดแล้วนั่นล่ะ
มันเป็นไลฟ์เต้นดูท่านี่
เป็นแต่ถึกตีนนี่อยู่
บ่ตีเต้นอัดลง TikTok ก็ซื้อ
สวัสดีครับลาเกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เนี่ยบอกท่าน ถ้าว่าได้บอกเพื่อนเรามันไหลซุ่มซีซุ่มหาเนี่ยว่าคอยมีคนเขามาเบิ่งนี่
สิบ่สองร้อยอยู่บน
ก็สองร้อยอยู่สองร้อยกว่า ถ้าเราได้เจอ กันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า ถ้าเราได้เจอ กันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคย จางหายไป อีกมีแต่ผู้คักๆ ฝนตกหรือแดดเป่าผมแดดเป่าผมครับ เจมันเป่าผม ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงครับ อยากเต้น เต้นเลยครับ เต้นเลย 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 เจจะไปเฮ็ดงานที่แมนครับแมน คนเขามีงานมีการเฮ็ด โอ้บอกปั๊บกูดูด้อยค่าทันทีเลยว่ะ
พี่ยังพี่ยังกูว่าสั่งยังเลยที่
หามเอ้ยจะเป็นอึดเวียกเนาะกูนี่เนาะ
กลับไปเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำกูดิ
เออครับ
Um, when we were at Park Lane the other day,
อยาก ถาม
did we switch off the air conditioning?
Air conditioning? Did you turn off the power?
No.
Why?
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวัน
Maybe on all the day.
อยากถาม เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า
No, it's got quite a big bill for it.
เธอจะยิ้ม
Did you not turn it off?
ให้ฉัน
No.
หรือเปล่า
When you turn it on, you have to turn it off, right?
ถ้าเรา
The fucking air conditioning is on there. You'll have to go and turn it off. You're using all Kevin's money.
Hmm.
You want me to go?
I <laughs> I think that you turn on the light the front.
The power was on when we went in. Sometimes don't turn it off. It doesn't always need to go off every time. You have to go and turn it off. You may go there and find out it's not even on, I don't know. I didn't put it on, so it's not my responsibility to put it off.
อยากขอเพลงเก่งใจศิลปินสิเอาอีหยังมา สิเปิดสู่ฟัง อยากเต้นเนาะเต้นเลยครับเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยผมมาว่า บ่ได้อยากเต้นก็เต้นเลย มันขึ้นคอร์ดหยังก่อนวะเพลงหักไหมฮะ
อีไม่เนอะ
อีมิเนอร์บ่ บ่แม่น
ถ้าเจ้าเบิดฮักกัน เดี๋ยว ขอจะมาคอร์ดดีคอร์ดดีคอร์ดดี
ปอมเลย พ่อแต่ได้ย่างกายสาวสองเลขสามซิมาสาวสองเลขสามยังดีดกีตาร์เขาเล่นเพลงสามนี่ ดีดกีตาร์มันเล่นเพลงเดียวอย่าง มันต้อง ถ้าลองใส่คาราโอเกะผมยานมันปิว มัน ลิขสิทธิ์เดี๋ยวนี้ลองอิหยังเนี่ยก็บ่ได้
I'm not even sure, I'm sorry.
พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า ก็หลงมัวเมาหำคะ นึงแต่น้ำนอง
Okay, it is off. There is a remote control though.
อยากสิจับตาจ้องย่านทั้ง
You take the batteries out
น้องสิเปิดนาย
so the batteries don't leak
บ่แม่น นาย
acid. Right, you know, if you go away for a long time, you take the battery out.